Yeah.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
อวดลุคปึ้ง เนเน่-พรนับพัน พาน้อง DICE มิกซ์เฉดสีผมจาก Garnier พร้อมเปิดตัวสีใหม่ Brilliant Pink บน Summer Palette Runway กลางสยามเนเน่-พรนับพัน พรเพ็ญพิพัฒน์ Garnier Color Naturals Spokesperson นำทีม สิบ หนุ่มสมาชิกวง DICE บอยแบนด์ขวัญใจ Gen Z มามิกซ์เฉดสีผมให้เข้ากับสไตล์เพื่อสร้าง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม OOTD Outfit of the Day สุดจี๊ดอัปเกรดปรากฏการณ์สุดพิเศษด้วยโชว์เดินแบบบน Summer Palette Runway ในงาน Summer Palette by Garnier Color Mix แจกจ่ายความสดใสปลดล็อกสีสันใหม่รับซัมเมอร์พร้อมอวดสีผมล่าสุด Brilliant Pink ณ ลานกิจกรรม Block K สยามสแควร์ในวันที่ สี่ถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้เนเน่-พรนับพันและ DICE มาร่วมมิกซ์สีสันให้เส้นผมไปกับ Garnier Color Natural ที่มาพร้อมเฉดสิบเฉดสีสุดปังรวมถึงเฉดสีใหม่ Brilliant Pink ชมพูพาสเทลช่วยเติมเต็มแฟชั่นในหน้าร้อนให้น่ารักกว่าที่เคยด้วยสีผมสวยเด่นชัดพร้อมคุณสมบัติที่ติดทนนานและเงางามเพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่าดอกจันนำทุกคนก้าวสู่ยุคใหม่ของแฟชั่นและการทำสีผม Garnier Color Natural เดินหน้าจับมือกับอีคอมเมิร์ซเจ้ายักษ์อย่าง Shopee นำทีมโดย เก้า แบรนด์แฟชั่นชื่อดังมาเอาใจวัยรุ่น Gen Z กันแบบจัดเต็มพร้อมนำดิจิตอลเทคโนโลยีเชื่อมต่อกับทุกกิจกรรมภายในงานโดยเฉพาะแฟชั่นโชว์สุดอลังการจากเนเน่และ DICE ที่ผู้เข้าชมสามารถใช้โทรศัพท์ มือถือสแกนหาสีผมและเสื้อผ้าของนางแบบและนายแบบบนรันเวย์ พร้อมลิงก์ไปที่ร้านค้าบน Shopee ได้ทันทีเนเน่-พรนับพันกล่าวว่า รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่ได้กลับมาเดินแบบให้กับ Garnier Color Natural อีกครั้งในวันนี้เพราะจากกระแสที่เคยมาเดินรันเวย์ในเฉดสี Cool Ash เมื่อครั้งก่อนได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากครั้งนี้จึงมาอวดลุคใหม่กับสีผม Brilliant Pink ให้ทุกคนได้เห็นเป็นที่แรกด้วย ซึ่งเป็นเฉดสีใหม่ของ Garnier Color Natural ที่นอกจากจะเหมาะกับซัมเมอร์นี้แล้ว ยังช่วยเติมสีสันให้กับทุกลุคของเนเน่ได้ดีมากดีมากเลยค่ะ สมาชิกวง DICE กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมงานในวันนี้ว่า สมาชิก DICE ทุกคนชื่นชอบการทำสีผมหลากหลาย จึงรู้สึกสนุกกับการมิกซ์สีผมทั้งสิบเฉดสีของ Garnier Color Natural อีกทั้งการร่วมเดินแบบในวันนี้ นับเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับวง DICE มากๆ เพราะนอกจากพวกเราได้มีโอกาสนำเสนอลุคสุดเท่แบบนี้แล้ว ยังได้เป็นตัวกลางเชื่อมผู้ชมทุกคนในที่นี้กับร้านค้าบนโลกออนไลน์ได้อีกด้วยครับ งานนี้ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนมาสัมผัสกับ Virtual Experience ที่จะพาคุณ match สีผมที่ใช่แล้วสนุกกับลุคใหม่ไปด้วยกันผ่าน Color Mix Fitting Room ห้องแต่งตัวดิจิทัลที่จะช่วย Mix เครื่องหมายสี่เหลี่ยม OOTD ให้ลุคของคุณสมบูรณ์แบบกว่าที่เคย เพื่อให้ทุกองค์ประกอบในงานนี้ สามารถเชื่อมต่อโลกออนไลน์และออฟไลน์ได้แบบไม่มีสะดุดได้เวลา Mix and Match สีผมและสไตล์สุดล้ำรับซัมเมอร์กับ Garnier Color Natural หาซื้อได้แล้วที่ Garnier Shopee Official Store หรือเลือกซื้อสีผมที่ใช่ของคุณได้แล้วที่ร้านค้าและช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง หรือสามารถติดตามข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของ Garnier ดอกจันผลการทดลองในห้องปฏิบัติการโดยสถาบันวิจัยลอรีอัลประเทศอินเดียมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่ค่ะ Muse of Garnier เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกในงานวันนี้เลยนี่
ก็ดีใจเพราะว่าเน่ก็ได้ทดลองเปลี่ยนสีผมกับ Garnier หลายรอบมากแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้มาร่วมครั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ก้าวข้ามอะไรบางอย่างด้วยแล้วก็ได้เป็นตัวเองในแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเนเน่เองเป็นคนชอบเปลี่ยนสีผมมากน้อยขนาดไหน
ว้าวก็ไม่ค่อยซ้ำกันเลยใช่เพราะเน่เน่รู้สึกว่าอยากลองให้หมดเลยอะไรที่ยังไม่ได้ทำอย่างตอนแรกได้รู้ว่าต้องทำสีชมพูแล้วก็แบบโอเคมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอไม่ไม่แบบไม่กลัวแบบนู้นนี่นั่นเลยแบบสีชมพู
คือเน่คิดว่าเน่ใกล้จะสามสิบแล้วแล้วเน่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องลองให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะน่าจะเป็นไม่หาเวลาเขาเรียกว่าไงไม่รู้จะได้ทำแบบสีนี้อีกไหมเมื่อไหร่
อย่างหลายคนก็เปลี่ยนตามเนเน่เลยจากการที่เป็น Garnier Color Natural
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ก็ก็ดีใจเพราะว่าเอ่อเน่รู้สึกว่า Garnier ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับคนไทยเรามานานแล้วก็ดูแลรักษาผมของทุกคนได้ดีก็ดีใจที่เปลี่ยนสีผมกล้าเปลี่ยนกล้าออกมาทำอะไรใหม่ๆกันค่ะ
ได้ค่ะฝากนิดนึงค่ะเนเน่ค่ะหลายๆคนอยากจะทำผมสีผมตามเนเน่ค่ะ
สวยมากค่ะจริงๆเน่ปลื้มมากเน่รักตัวเองมากขึ้นแล้วก็บางทีอย่างก่อนหน้านี้เน่ยังไม่คิดจะกล้าทำสีชมพูแต่พอเราเราลองปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยการตัดสินใจอะไรที่มันออกจาก safe zone เราบ้างมันก็เป็นการตัดสินใจที่ดีมันก็อาจจะสร้าง character อะไรใหม่ๆให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าก็ต้องแต่งสไตล์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ happy ค่ะลองกัน
ซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยใช่ไหม
สามารถซื้อได้ที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะแล้วก็ใน Shopee ด้วย
โอเค ได้เลยเนเน่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างงานรุมขนาดไหนคะที่ผ่านมา
หนูไม่ค่ะ
ในปี
เฉย ๆ ค่ะก็ทำ
เฉย
ทำ ช่วงนี้ทำเค้กอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็มีทำเพลงด้วย งานฝั่ง entertain หนูก็ไปทำเพลงหมดเลย อะไรอย่างงี้ ใช่ ส่วนธุรกิจก็กำลังขยับขยาย ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องช่วยคิด แล้วก็อยู่ในเรื่อง หาคนมาช่วยทำด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลาย ๆ อย่างกำลังประกอบร่าง
ๆแสดงว่าปีนี้จะทำแผนธุรกิจให้แน่นมากขึ้นกับเพลงเยอะขึ้นเหรอ
ทั้ง สอง ค่ะ ก็แบ่งเวลา สอง อย่าง ตอนนี้ก็ทางร้านเค้กก็คิดว่าจะเปิดเป็น Flagship Store อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ค่อนข้างยิ่งใหญ่ ก็เลยต้องใช้เวลากับตรงนั้นด้วยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนมากถ้างาน art หนูก็จะทำเพลงอย่างเดียวเลย ใช่
เป็นไงบ้างคะอย่างหลายคนถ้าเราเห็นเขาพูดถึงเพลงหลายคนก็จะเริ่มมีเปิดค่ายเพลงค่ายเพลงเนเน่มีคิดไหม
เนี่ยจากการทดลองแล้ว <chuckles> เปิด เนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยเขา เนี่ย เนี่ยรู้สึกว่า respect คนที่เปิดค่ายเอง แล้วก็ manage อะไรทุกอย่างเองมาก ๆ เพราะสำหรับตัวเน่อะ เน่รู้สึกว่า
ค่ะ
ได้ลองทำแล้ว แล้ว แล้ว แล้วไม่ work สำหรับเรา ใช่ ไม่ เพราะว่าการออกมาทำค่ายเองอะ ศิลปินนะ เน่รู้สึกว่ามันยากนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คือเราต้องมีหัวทางด้าน business ด้วย management ด้วย และเราต้องแบ่งซีกหัวของเราไปทำงาน art ด้วย เน่รู้สึกว่าใครทำได้คือเก่งมาก อย่างเน่อะเน่ไม่ได้ เพราะเน่เทไปทางเพลงอย่างเดียว
ทาง
ใช่ เราเลยต้องหาคนที่ เอ่อ มี system มาเก่งการ manage หรือ business มาเข้ามาช่วยอะไร
ที่บอกลองลองเปิดเป็นค่ายแล้วเหรอ
อันนี้ไม่ถึงตัวนะคะ ดูแลตัวเองยังไม่ให้รอดเลยค่ะ <laughs>
ไม่มั้งเนเน่เพลงฟังทุกเพลงเลยนะ
คะ ก็เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เออค่ะ
แต่คือเคยคิดแต่ว่าณปัจจุบันยังมองว่ายังไม่พร้อมเลยไม่ถึงขนาด
เนี่ยเรา เนี่ยเราว่ามันอยู่ที่แล้วแต่ละคนสะดวกแบบไหน แต่ละบาง บาง artist เขาอาจจะชอบที่แบบว่าเปิดค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างตัวเน่อะ เน่ก็มันไม่ถึงกับเรา เราไม่ได้มองว่าเราเป็น ซี อี โอ หรือธุรกิจจ๋าอะไรขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าใครอยาก อยากให้เราทำอะไรเราก็ไป <chuckles>
หรือเราจะไปอยู่คลาวไนน์หรือเปล่า
อา <chuckles>
เอ้ย ไม่ชวนเขามาช่วยบ้างเหรอคะไม่ชวน
อืม ก็ ก็ ก็เขาก็ทำของเขาอยู่เหมือนกันด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เดี๋ยว เดี๋ยวดู ๆ ดู ๆ ก่อน ยังไม่รู้อนาคตเลย
สำหรับค่ายเป็นเรื่องของอนาคตก่อน
ใช่ ๆ มัน มันเรื่องใหญ่ อืม เรา เราเองก็เพิ่งแบบอิสระจากอะไรบางอย่างมาเนาะ แล้วถ้าไปอยู่กับค่ายอีกก็ต้องแบบดูเยอะ
อืม
ๆ เลย
ก็เลยอิสระไว้ก่อน
ใช่ ๆ
แสดงว่าเน้นแต่งเพลงที่ตัวเองก่อนตอนนี้
ใช่ คือเน่เหมือนอยู่ใน stage ที่เปลี่ยนไปอะค่ะ หมายถึงมอง มอง มองโลกเปลี่ยนไปหมดเลย แล้วเราก็เริ่มมี passion ในการทำเพลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวใหม่ ๆ ด้วยที่เราไม่เคยลอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่เพลงเนเน่หลังๆออกมาแนวไม่ซ้ำ
ใช่ ๆ ๆ
เป็นความตั้งใจเราหรือเปล่า
คืออย่างเมื่อก่อนเน่จะแนวไม่ซ้ำ เพราะว่า mood เรามัน มันมันมันแล้วแต่
เปลี่ยนไป
ใช่ แต่ตอนเนี้ยเราเข้าใจ art เราแล้ว เรารู้แล้วว่าเราจะเติมสีอะไร โลกของเราเป็นยังไง
อ่ะ
เอ่อ อย่างหนูเข้าใจโลกหนู โลกหนูคือแบบ magical Magical อะ แบบเวทมนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นสีมากขึ้น เราก็รู้แล้วว่าเรา เพลงเราจะต้องได้ยินแบบไหน sound แบบไหนมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
งี้แสดงว่าก็เป็นตัวตนเนเน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
คือเมื่อก่อนอะหนูยังหาตัวเองไม่เจอ มันเหมือนแบบว่าเราชอบตัวตนเราแบบนั้นนะ เรา Taylor Swift เราก็ชอบ คนนี้เราก็ชอบ ปามี่เราก็ชอบ มันเหมือนแบบค่อย ๆ ต่อจิกซอว์มาเป็นตัวเราเอง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เป็นตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก ๆ เราก็เลยอยากทำเพลงที่แบบมันเป็น authentic ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะค่ะ
อย่างเน่เองจะต้องแบบมูเรื่องพระเอก เอ็ม วี อะไรเพลงต่อไปอะไรหรือเปล่าปีนี้
ยังไม่ได้คิดเลยอะ เพราะว่าเพลงยังทำไม่เสร็จ ใช่ แต่เพลงแบบ หนูก็ หนูกำลังจะ ยัง กำลังจะไปทำเนี่ยค่ะ
เฮ้ย กำลังจะไปมูเหรอคะ?
<chuckles> กำ ไม่ใช่กำลังจะไปทำเพลงเลย
เพลง
เลยยังไม่ได้เห็นหน้าพระเอกอะไรขนาดนั้น ใช่ ของเราแบบเพลงมาก่อน
แต่ก็
แล้วเราค่อยเลือกพระเอก
แต่ว่าก็คือมี มีอยู่ในใจทำเก็บไว้เรื่อย ๆ
เพลง ใช่ค่ะ แต่งไว้เรื่อย ๆ ทำไว้เรื่อย ๆ ค่ะ
โอเค ถามถึงเรื่องความรักบ้าง หลาย ๆ คนอยากรู้ เป็นไงบ้างคะ ช่วงนี้มีเวลาเจอกันไหม?
เจอ เจอกันทุกวันเลยค่ะใช่
เจอกันทุกวันเลยเหรอ?
ใช่ แล้วแบบไป ไปฟิตเนส อะไรอย่างงี้ ก็มีค่ะ กินข้าว
เป็นไงบ้างคะ ครั้งนี้มัน happy ขนาดไหน เพราะเห็นเน่ happy ขึ้นทุกวันเลย
อืม ก็ happy มาก ๆ นะ เน่ happy มาก ๆ คือเน่รู้สึกว่ามี มีเขาเข้ามาแล้วเน่ก็ได้เป็นตัวเองจริง ๆ อยู่ในที่ที่ปลอดภัยของตัวเองอะค่ะ เหมือนเขาสร้าง safe zone ให้เน่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ happy อะ หนูเห็นหนู หนู happy อืม มากกว่าเดิม อืม หนูก็รู้สึกว่าหนู happy มากกว่าเดิม
เขา support เราทุกเรื่องเลยใช่ไหม?
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบ ยังเห็น เอ อ่า ว มีเวลาก็คือไปไหนมาไหนก็ด้วยกันตลอด ไม่ได้ปิดใช่ไหม เหมือนแบบไม่เห็นใครอัปเดตรูปเลย
ไม่ คือส่วนมากจะแบบทำเพลงกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ๆ ตัวเขาเองก็ทำเพลงด้วย ส่วนมากเราก็จะแบบไป ไปก็ไปทำเพลง อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือดูแลในเรื่องงานก็ support ซึ่งกันและกัน
ค่ะ ใช่
เป็นไงคะ ยังคลั่งรักกันเหมือนวันแรก ๆ ไหม?
อ้าว happy เหมือน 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 เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนมัน มัน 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 normal อะ แต่มันเป็น normal ที่ ที่ ส ที่ ที่ stable อะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ ใช่ มันเป็นวันธรรมดาที่มันโอเค
เป็น safe zone ที่ดี มี แพลน จะไปเที่ยวไหนไหมคะช่วงนี้?
เออ พอก่อนค่ะ
พักก่อนเหรอ?
พอก่อน ใช่ แล้วเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็นอะไรใหม่ ๆ สภาพแวดล้อม เจอคนใหม่ ๆ ด้วยค่ะ ใช่ หนูมันเพิ่งออกจากถ้ำอะ
ที่ไปเล่นหิมะเหรอ ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ หนูไปหิมะมาเหรอ?
<laughs>
ไม่รู้ จำไม่ได้ ไป ไปต่างประเทศค่ะ หลายประเทศ
อา สนุกสนานขนาดไหนคะกับทริปที่ผ่านมา?
หนูสนุกกับการที่หนูได้เจอคนค่ะ แล้วก็ได้พูดคุยกับคน นะ คืออย่างที่เปลี่ยนไปเลยอะ เมื่อก่อนน่ะหนูไม่ค่อยได้ยิ้มเท่าไร หนูไม่ค่อยได้ยิ้มแบบยิ้มอะค่ะ
อืม
แต่ แต่พอครั้งเนี้ยหนูรู้สึกว่าข้างในหนู happy อะ แล้วหนูก็ยิ้มตลอดเลยตอนที่หนูไปลอนดอนน่ะ
อา
ใช่ แล้วหนูยิ้มจนแบบว่าซื้อของกับร้านค้าค่ะ แล้วเขาก็พูดประมาณว่า
ค่ะ
"Can I borrow your smile?"
แล้วพอจากวันนั้นหนูรู้สึกว่าเฮ้ยการที่ยิ้มให้คนอื่นอะมันมันเหมือนเราส่งต่อความสุขให้กัน หนูก็เลยแบบกลับมาแล้วก็คิดอะไรได้เยอะแล้วก็แบบโอเคเราจะส่งความสุขด้วยการยิ้มแค่ยิ้มเองทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวแค่เราส่งยิ้มเอง
ใช่ๆนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่หนูได้ไปต่างประเทศแล้วก็แบบเออสิ่งนี้ดีจังเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบดีมากๆเลยอะคือประเทศที่แบบหนูไป ยู เค ค่ะ แล้วเขาจะพูดตลอดเลยว่าแบบ Have a nice day
อา
ทุกทุกเวลาการซื้อของเสร็จหรืออะไรก็ตามแต่แบบ Have a nice day นะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักจังเลยอะมัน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 เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบกลับมาไทยเราก็เลยแบบขอให้โชคดีนะคะ
อา อา
ขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นวัฒนธรรมที่แชร์กันน่ารักมากเลยค่ะ
อ๋อได้บอกต่อ
อืม
โอเคค่ะ สุดท้ายเรื่อง fan meet อะไรต่าง ๆ หลายคนอยากเจอเนเน่มาก ๆ เลย จะมีใกล้ ๆ
เน่อะคิดจะจัดเดือนเจ็ดเน่ก็เลยพูดไว้เลยว่า <laughs> จะจัดเดือนเจ็ดใช่ค่ะ
อา รอวันก่อนเหรอคะ <chuckles>
จะรอวันก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอดูที่ก่อนด้วยค่ะว่าที่ไหนแต่เน่อะดูไปไม่อยากพูดแต่เดี๋ยวเน่ดูเอาไว้เป็นที่ลีโดเพราะว่ามันอบอุ่นเคยไปดูคุณวิมเขาแสดงอยู่แล้วมันก็แบบเป็นกันเองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากไปแต่ว่าไม่รู้นะคะเดี๋ยวถึงวันเวลาเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึง
อ๋อ โอเค แต่มีแน่ ๆ ในปีนี้สำหรับแฟนมีตติง
หนูอยากมีว่าหนูอยากเจอแฟนคลับแล้วหนูก็แบบเป็นช่วงที่หนูแบบ happy มากจริงๆกับชีวิตอะอืมหนูไม่โกหกเลยอะ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะหนูแบบ
แต่รอได้เนาะ
รอนิดนึงหนูต้องขอใช้เวลาทำเพลงให้ด้วยค่ะมัน list เพลงมันต้องอืม
รอ รอทุกอย่าง เดี๋ยวรออัปเดตอีกที
ได้ได้รอกันนิดนึงนะคะอืม
ได้ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบ